บางทีบางอย่างมันก็ช่างไม่ยุติธรรมกับเราเสียเลย มีแต่เวลาเท่านั้นที่ยุติธรรมจริงๆ ไม่ได้เลือกใครเลยไม่ว่าจะยากดีมีจนยังไง ให้เวลาเราเท่ากัน คือหนึ่งวันเนี่ยมีสิบสองชั่วโมง แล้วก็แยกย่อยๆๆมาเป็นวินาทีอย่างเนี้ย เท่ากันนะเวลา แต่เมื่อบางคนมีงานทำมาก เวลาก็มีน้อย งานมันเยอะมันแย่งเวลาไป แต่บางคนว่างงานไม่มีอะไรจะทำเลย แล้วก็ไม่รู้จะทำอย่างไร ก็ฆ่าเวลาซะ นี่ภาษาอังกฤษแปลตรงตัวเลย ฆ่าเวลา to kill time ฆ่าเวลายังไงอ่ะ ก็โดยการหาอะไรมาทำ เช่นอ่านหนังสือฆ่าเวลา ทำงานอดิเรกฆ่าเวลา เยอะแยะที่จะฆ่าเวลา ก็เมื่อเรามีลมหายใจ เรายังตื่นอยู่ เราจะทำอะไรนั่งอยู่เฉยๆก็ใช่ที่ นี่แหละ เพราะมีเวลาว่างมาก ก็เลยฆ่าเวลาได้มาก วิธีฆ่าเวลาแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่สำหรับผู้พูดนี่ ฆ่าเวลาโดยการอ่าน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  คือถ้าจะถามว่าชอบอะไรที่สุดก็ชอบอ่านไง อ่านนี่นะ มันง่ายที่สุด มันอยู่กับบ้านก็อ่านได้ ไม่ต้องออกแรงเท่าไหร่ อ่านอ่านไปง่วงก็หลับนะ ทีนี้พออ่านมากอ่านมาก มันก็จากปัญญาน้อยๆ มันก็อาจจะเกิดปัญญาได้ ถ้าหากว่ามันยังไม่เกิดปัญญาสักที ก็ตะลุยอ่านไปไม่หยุด สักวันหนึ่งอะนะ ปัญญามันต้องมีบ้าง นี่แหละผลของการตลอดชีวิตที่ได้สะสมเรื่องการอ่าน โดยก็เพราะว่ามีเวลาว่างมาก ก็เลยอ่านได้มาก เลยมาใช้ประโยชน์ สิ่งที่อ่านทั้งหลายเนี่ยมันเป็นอดีตไปหมดแล้ว แต่เวลานี้เราตั้งใจจะทำ YouTube อ่ะ พอเจอไอ้ตรงนั้น อืม เคยอ่านมาแล้ว ก็ฟื้นความจำ นำมาใช้ให้เป็นประโยชน์ อย่างคาดไม่ถึง อ้าว นอกจากอ่านแล้ว มันก็จำไม่ค่อยได้ ก็เขียนเขียนจดจดลอกลอก ไอ้สิ่งที่เขียนไว้ทั้งหลาย ก็นำมาทำ YouTube ได้อีก นี่ ไอ้ที่ทำ YouTube ในปัจจุบันนี้ก็เป็นผลพวงจากการฆ่าเวลาเมื่อในอดีต ฆ่าเวลาได้มากเลย มันก็เลยต่อยอดมาทำ YouTube ได้อย่างไม่จบไม่สิ้น จับทางไหน จับอะไรมาก็เอามาทำได้ แล้วก็ตั้งใจว่าจะปรับปรุงพัฒนาศักยภาพของตนเองไปเรื่อยๆ ถ้ายังมีคนติดตาม เราก็ไม่ท้อ และก็จะต้องระลึกถึง แล้วก็ขอบพระคุณผู้ติดตามมากๆ